ครับพี่น้องนี่คือน้ำฝนนะครับเนาะที่ไหลลงมาจากเขาครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็น้ำห้วยน้ำคลองมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าก็ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นต่อครับพี่น้องครับ ครับ ฝนตกแล้วก็น้ำไหลลงมาจากภูเขานะครับเนาะ มันก็สิมีน้ำตกครับไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับ น้ำตกหน่อยนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับมันจะได้นะครับเนาะ โอ้ หลังจากเลาะห้วยเลาะห้องมาจากพักหนึงนะครับเนาะ เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับโอ้บักไงแล้วครับ โทษโทษโทษพี่ครับ พี่ได้พี่น้อง เห็นกันเนาะครับเนาะ ต้องแบบนี้แม่นะครับเนาะ จังสีมีกำลังใจกันจากหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนาะ โอ้ แบบนี้ก็ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องครับ ในเมื่อหมานแล้วเขาต้องย่างต่อนะครับเนาะ ย่างเลาะห้วยเลาะห้องกันไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศ หลังฝนตกนะครับเนาะ ผมสิพาพี่น้อง ขึ้นไปเก็บเห็ดเพาะครับพี่น้องครับ ตอนนี้นี่ชาวบ้านเพิ่นโอ้ ไปกันหลายแล้วครับ เพราะว่าฝน หยุดได้จากพักนึงแล้วนะครับเนาะ ไปไปรุ่นกับผมครับว่าสิได้บ่มื้อนี้ ครับ โอ้นี่คือ น้ำไหลลงจากเขาเนาะพี่น้องเนาะเห็นกันนะครับเนาะ โดยธรรมชาติแล้ว เห็ดเพาะก็สิไหลมาข้างอยู่น้ำ เลาะน้ำเลาะอย่างไรล่ะพี่น้องเข้าไปรุ่นมานั่นกันครับ เดี๋ยวผมที่พาพี่น้องเลาะห้วยไปนะครับเนาะ เลาะห้วยเลาะห้องน้ำไปจังซี่ล่ะครับ ได้บ่ได้จังใดไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ครับพี่น้องคึกคักไปด้วยผู้คนนะครับเนาะ แต่ว่าเห็ดนี่ก็ยังบ่ได้กันเท่าใดครับ ผู้ละเก้าดอกสิบดอกก็ว่ากันไปนะครับเนาะ แต่ว่านี่โอ้ นี่คือบรรยากาศการหาอยู่หากินครับ ตามโคกตามภูนะครับเนาะ ครับสำหรับผู้ใดคิดฮอดบ้านเฮา คิดฮอดการหาอยู่หากินแบบ ถึงป่าถึงเขาจังซี่ก็ ขอนำไปฝากพี่น้องนะครับเนาะ ทางชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะพี่น้องเด้อ
ใส่พ่อ ใส่บ่ได้เราก็เงียบละ เดิมได้บ่ได้เราก็เงียบคือก่อนเลยพ่อ
เป็น
ไปบ่ฮอดไกล
เป็นไงเนาะเสียงดังฟังชัดนะคือว่าใส่ผลงานเบิ่งแหน่
แน่ หาจะขึ้นมีา
อ มันเป็นดอกสิเนาะบ่ทันพ่อน้ำมูอยู่นะ
อืมนี่แหละค่ะ
อ่ะโอ้อ่าอ่า
ดอกน้อยๆค่ะ
คึกคักขนาดโคกเขาเนาะ โอ้ได้การเลย
ขนาดเลย แบนดินเลยจ้า ไปที่ที่ไป
เป็นไดตู้สร้อยได้บ่ครับ สามเด้อ เอ๊ะมันเป็นดอกจังไดยังบ่ทันพ่อน้ำมูอยู่นะ
มาตั้งแต่โดนเด็ก
แม่นบ่
แม่น้องจ๋าก็บอกมาแม่น้องจ๋าเนาะ
โอ้
แม่ จ๋ามาเงียบเงียบ
คึกคักไปด้วยผู้คนนะครับพี่น้องครับ เห็ดก็ยังบ่ทันได้กันเท่าใดนะครับแต่ผมว่าแต่ละคนเนี่ยมาเล่นทั้งโคกมากกว่าครับพี่น้อง สำหรับเห็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาหารนะครับผู้ใดได้ก็โชคดีไปนะครับเนาะ ปีละเทื่อครับ ม่วนๆไปน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมันจะได้นะครับเนาะ โอ้ หลังจากเลาะห้วยเลาะห้องมาจากพักหนึงเนาะครับเนาะ เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับโอ้บักไงนะครับ โทษโทษโทษพี่ครับ พี่ได้พี่น้อง เห็นกันเนาะครับเนาะ ต้องแบบนี้แม่นะครับเนาะ อย่างสีมีกำลังใจกันจากหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนาะ โอ้ แบบนี้ก็ถือว่า หมานแล้วครับพี่น้องครับ ในเมื่อหมานแล้วเขาต้องย่างต่อนะครับเนาะ ย่างเลาะห้วยเลาะห้องกันไปครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็นการ หาเห็ดนะครับแบบ อุ่นหนาฟ้าคั่งเลย บรรยากาศหลังฝนตก ได้แน่บ่ได้แน่นะครับเนาะ สำหรับผมเนี่ยยังบ่ได้ครับ แต่ว่าได้มาเล่นนะพี่น้องนะครับ ได้มาทักทายเพื่อนผู้นี้ เอาบรรยากาศดีๆแล้วก็ ม่วนๆทั้งโคกไปฝากพี่น้องนะครับ ไปต่อครับครับ ครับ ต้องบอกว่ามาอีกแล้วครับมาเบิ่งใกล้ๆแล้วครับพี่น้องครับ นี่เนาะ อยู่กับคนทางนี่นะครับเนี่ยนี่ก็ทางเลยพี่น้องนะ แต่ว่า เมื่อเข้ามานี่มันก็จำเป็นต้องเอานะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ห้าหกดอกเข้ามาแล้วครับ ลุยต่อเนาะ ครับ ครับพี่น้องนี่คือน้ำฝนนะครับเนาะที่ไหลลงมาจากเขาครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็น้ำห้วยน้ำคลองมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าก็ยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมที่พาพี่น้องเลาะห้วยไปนะครับเนาะ เลาะห้วยเลาะห้องน้ำไปจังซี่ล่ะครับ ได้บ่ได้จังใดไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ มานี่ครับมานี่แล้วเนาะโอ้ นี่เด้อเห็นน้ำกันนะครับเนาะเห็นน้ำกันนะครับพี่น้องครับ ผมนี่ที่ค่อนข้างมานะครับหนทางนะครับเนาะ หนทางอยู่บางใดเขาก็สิมานอยู่หั่นครับ นี่ครับอีกดอกนึง แต่ว่ามัน มันคือมี ขาเนาะเนี่ยเนาะเดี๋ยวตรงนี้เนาะ ครับผมแปลกมึงไม่ขาครับพี่น้องครับ ดอกนี้ทั้งบอกเลยครับ มันไม่ขา ไม่ขาแล้วเด็ก มันคือไม่ขา ครับ ฝนตกแล้วก็น้ำไหลลงมาจากภูเขานะครับเนาะ มันก็สิมีน้ำตกครับแต่บ่ใหญ่ครับพี่น้องไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับ น้ำตกน้อยนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ความสดชื่นเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ สำหรับ การมาเก็บเห็ดของเขา คือที่ประมาณกระบวากันนะครับเนาะ ห้าหกดอกครับ แล้วก็ พาพี่น้อง มาเล่นน้ำตกครับ โอ้ ไปดีขนาดครับพี่น้อง ล่างหน้าหน่อยนะครับเนาะ โอ้สดชื่นขนาดครับ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ กับบรรยากาศการหาอยู่หากินหลังฝนตกครับพี่น้อง ทั้งภูทั้งเขา ของคนบ้านนอกเขานะครับเนาะ ซึ่งช่วงนี้ก็เริ่มสิมีเห็ดเพาะออกมาครับ พี่น้องเขาก็มากันหลายคนครับ มวลๆทั้งภูทั้งเขาเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดคิดฮอดบ้านเขาครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ ไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้อง ผมนะครับนะครับพี่น้องครับ ผมนี่ที่ค่อนข้างมานะครับหนทางนะครับเนาะ หนทางอยู่บางใดเขาก็สิมานอยู่หั่นครับ นี่ครับอีกดอกนึง แต่ว่ามัน มันคือมี ขาเนาะเนี่ยเนาะเดี๋ยวตรงนี้ ครับผม แปลกมันมีขาครับพี่น้องครับ ดอกนี้ทั้งบอกเลยนะครับ มันมีขา มีขาแล้วเด็ก มันคือมีขา